สวัสดีครับกับผมศุภกรนะครับ วันนี้ได้มาสาธิตการพับผ้านะครับ เป็นรูปขอนไม้นะครับ อ่าเราเรามาเริ่มการพับผ้าเลยครับ โดยใช้ผ้านะครับอ่าสี่หนึ่งผืนนะครับ อันนี้เป็นผ้าสำหรับนวดหน้านะครับอ่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือทำผ้าให้เรียบนะครับ ทำผ้าให้เรียบ พอเรียบเสร็จปุ๊บนะครับ จับพับผ้าให้เสร็จครึ่งเสร็จครึ่งหนึ่งของผ้านะครับ ครึ่งหนึ่งของผ้านะครับ เสร็จแล้วก็พับนะครับปลายข้างหนึ่งนะครับ เข้าไประหว่างกลาง แล้วพับอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้อยู่ระหว่างกลางนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จับ นะครับ ห้าครึ่งนะครับ แล้วเราก็จับหักครึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ม้วนนะครับ ม้วน ม้วนเสร็จปุ๊บเราก็ เอามา โอเค อันนี้เราก็จะได้ขอนไม้หนึ่งอันนะครับ อ่า อ่า ขอนไม้นะครับ